ครับ วันนี้วันสดใสนะครับ วันนี้เจออาชีพนักบินนะครับ ก็เพิ่งลงจากเครื่องมา โอ้โหครับ น้องขับสายการบินไหนครับผม
เอเอคือมีเจ็ดครับ
เครื่องบินเจ็ตนะครับ นี่แหละครับ ผมบอกแล้วว่าชีวิตของคนหลุดโลกมีจริง ๆ น้องเขานะครับ แต่งตัว ผมทักเลยครั้งแรกคือ น้องขับเครื่องบินแน่นอน อันนี้ก็คือเครื่องบินเจ็ต
ใช่ครับ
แล้วก็คือบินไปไหนบ้างครับ
ทั่วครับ
ทั่วแล้วก็ที่สนามบินที่เราที่เราลงไปบ่อยสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิครับ
อู่ตะเภาไปไหมฮะ
ไปครับ
โอ้โหครับ มีความสุขนะฮะ กับประเทศเราเศรษฐกิจแย่
ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นเออเคยเคยไปบินที่ยุโรปไหมฮะ
ก็ไปมั่งไม่ไปมั่ง
ประเทศอะไรบ้างครับอย่าง
แอฟริกาอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ยะไอ้ยะแล้วก็แล้วก็ไอ้ทางยุโรปอเมริกาไปไหมฮะ
ไปมาหมดแล้วครับ
ได้แล้วลงเจ็ตเนี่ยพวกกองทัพเขาก็ตกใจไหมฮะ
ก็ตกใจเป็นธรรมดาครับ
โอ้โหครับ โอ้อาชีพอาชีพนี้ก็คือเมื่อกี้พี่เห็นมาแต่ไกลเดินมาเอ้ยยังไงต้องขับบินขับเครื่องบินแน่
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสจะขึ้นดาวอังคารไหมฮะ
ไม่แน่ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับเดี๋ยวจะถามนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชิปโป้ครับ
โอ้ยังไงน้องโป้นะครับทำความฝันดีแล้วนะฮะเราอย่าไปอายหรือว่าใครมาว่าบอกเฮ้ยมึงขับเครื่องบินมากูขับเจ็ตนะท่านท่านน้องๆบอกได้กูขับเจ็ต
ครับ ครับ
แล้วแล้วก็บอกบอกนะครับ StevegabTV หลุดโลก
ครับสวัสดีแก๊สสวัสดีแก๊สโลก
สตีฟแก๊ปทีวีหลุดโลกโอ้โหครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็คือนะครับเนี่ยแหละครับ
ครับ
อาชีพของของโป้ฮะอะไร
โป้ครับ
โป้ครับขับเครื่องบินแล้วครับดูนะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ แล้วก็สุวรรณภูมินี่ก็คือลงไปเนี่ยเจอแอร์โฮสเตสไหมฮะ
ไม่เจอครับ
โอ้โหครับเป็นอาชีพนี้ก็สร้างรายได้เยอะไหมครับประมาณประมาณต่อเดือน
ก็ ก็ หลายเลยหลายเดือนอยู่ครับ
โอ้โหครับขอบคุณน้องโป้มากนะครับ ที่ออกรายการ StevegabTV หลุดโลกครับ
ครับ
แหมพี่พี่ไม่ผิดหวังเลยว่าที่เราเป็นนักบินแน่นอน
ครับ
แล้วตอนอยู่เราเคยเคยบินเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินรบไหมฮะ
ไม่
โอ้เดี๋ยวขอสามลองสิบครับโอ้โหครับเขาเท่จริงครับ สายการบิน โอ้โหวันนี้น้องโป้นะครับโอกาสหน้าเผื่อได้เจอกันสตาร์มาแล้วนะสตีฟแก๊ปทีวีหลุดโลกถ้าละประมาณแสน
ครับได้ครับ
sub เดี๋ยวมาเจอพี่นะครับนี่นะครับ
ได้ครับ
bye bye น้องโป้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
โอ้โหอาชีพนักบินนะครับ ดูครับโอ้โหเดินเดินครับเดินโอ้โหแน่นอนจริงๆ